ที่รับรองในเรื่องของ อะไรของเรานะ การเข้าประเทศอะมาตรการ เอ่อ รับไทยโลเอ่อ Thailand Thailand Pass กับเอ่อ European Pass ทั้งสองฝ่ายไปด้วยกันนี่คือความก้าวหน้าไอ้ European ยูโรนี่ก็หลายประเทศนะไม่ใช่ประเทศไม่ใช่ประเทศเดียวเป็นกลุ่มประเทศ เขารับหลักการของเราซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจแทนบุคลากรของเรานะที่ได้ช่วยกันทำงานตรงนี้ออกมา สิ่งสำคัญที่สุดคือทุกคนต้องระมัดตัวให้มากที่สุดนะตัวเองครอบครัวสังคมนึกถึงคนอื่นเขา ความเดือดร้อนมันอยู่หลายส่วนด้วยกันรัฐบาลก็เอาทุกอย่างมาแก้ปัญหาหมดนะนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นในการบริหารราชการ นะวันนั้นก็ช่วยกันลดปัญหาความเดือดร้อนของชนกัน ด้วยความเข้าใจไปด้วยกันกันแล้วกันนะ หลายปัญหานั้นมาก็แก้ทุกตัวเข้าใจไหม แต่ปัญหามันก็ต้องแก้แล้วก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันมา ว่าที่แก้มันแก้แก้ได้ไหม